สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับ สำหรับคลิป วิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของตัวเลขจากกุมารสร้างบุญนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับปู่วัดป่าอัมไพวันนะครับงวดที่แล้ว 86117 เข้าตรงๆเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมารุ้นกันต่อนะครับสำหรับเลขปู่วัดป่านะครับ จะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ลายเส้นปริศนาลายเซ็นโชคลาภนะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ 1/7/64 นะครับตัวเลขมองดูเหมือนว่าจะชัดเจนนะครับ มองดูเหมือนว่าจะชัดเจนแต่ถ้าดูดีๆนะครับแต่ถ้าดูดีๆ ก็ เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ชัดอย่างที่เราเห็นกันก็ได้นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับใครชอบชุดไหนอย่างไรนะครับไปย้อนดูงวดที่ผ่านมาหน่อยนะครับ7117นะครับ7117 61มาตรงนะครับงวดที่แล้วนะครับ รวมถึงได้ทั้ง186 168ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ18ข้างล่างนะครับ อย่างที่แอดมินมองนะครับว่าตรงนั้นมันเป็น16ด้วยนะครับอยู่ในตัวของ เลข8นะครับจะเป็นเหมือน16แล้วก็รวม8ไปด้วยก็168นะครับ หรือจะเอา6ข้างบนนะครับมารวมกับ18ข้างล่างก็ยังได้โต๊ดนะครับ186นะครับ ถือว่างวดที่แล้วนะครับมาบนมาล่างนะครับ เข้า17แล้วก็เข้า17แล้วก็861ก็ว่าได้นะครับเอาละครับงวดนี้นะครับตัวเลขเหมือนจะชัดเจนนะครับอย่างที่แอดมินบอกนะครับว่า ถ้าเรามองดูเผินๆนะครับเหมือนมีตัวเลขอยู่ชุดเดียวนั่นก็คือ495นะครับ อย่างที่แอดมินบอกนะครับคือถ้ามองผิวเผินนะครับ เหมือนจะมีตัวเลขชุดเดียวก็คือ495นะครับ แต่ถ้าดูดีๆสังเกตดีๆนะครับตรงนี้สีของน้ำหมึกนะครับ จะเน้นไปที่15นะครับ415นะครับ415หรือ อาจจะเป็น615นะครับเนี่ยเลข6นะครับข้างบนนะครับ อาจจะเป็น615 465ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่495ก็จะเป็น465นะครับ หรือจะเป็น415อย่างที่แอดมินบอกนะครับ เพราะดูลักษณะสีนะฮะ นะครับตรงหัวของเลข9เนี่ยมันจางไปนะครับ น้ำหนักสีจะไม่ชัดส่วนข้างล่างก็เหมือนจะมองได้ตัวเดียวนะครับคือ93นะครับ93หรือ อาจจะเป็น73ก็ได้นะครับเพราะว่าดูลักษณะรอยขีดนะครับรอยขีด เหมือนจะพยายามบอกอะไรสักอย่างว่าเป็นเลข7ด้วยนะครับเหมือนเป็น073นะ 073 หรือ 973 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราดูมุมนี้นะครับ มุมกลับนะครับ เราก็จะเห็นเลข 5 เป็นเลข 9 นะครับ แล้วก็จะเห็นเลข 6 ชัดตรงนี้นะครับ 6 นะครับ 6 7 9 6 7 ก็ได้นะครับ 9 6 7 ก็ได้ 9 6 4 ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สำหรับลายเซ็นปริศนาหลวงปู่นะครับ ใครชอบชุดไหนลองจัดเล่นดูนะครับ ในส่วนตัวของแอดมินก็มองว่าน่าจะชัดอยู่นะครับ เอาละครับมาที่เรื่องราวของกุมารสร้างบุญนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ ปัญหามีอยู่ว่า งูกับจงปลูกคงสี่ฝักนะครับ แอดมินไปดูเรื่องราวของงูนะครับ ตัวเลขนำโชคเนี่ยเขาบอกว่าเลขเด่นก็คือ 0 1 5 8 0 มี 0 มี 1 มี 5 มี 8 เป็นเลขเด่นนำโชคนะครับ ส่วนเลขมงคลเด่นรองก็จะมีจัดชุดไว้แล้วก็คือ 3 3 7 1 8 0 8 2 4 9 9 4 5 นะครับ ถ้า 945 ก็จะตรงกับตัวเลขของหลวงปู่วัดป่าด้วยนะครับ ที่เพิ่งจะดูกันไปนะครับ ส่วนกระจงตัวใหญ่นะครับ กระจงนี่สูตรเดิมเขาบอก 74 กับ 71 นะครับ ส่วน สูตรในความฝันก็จะบอกว่า 0 6 5 8 6 1 6 1 0 1 นะครับ ตัวเลขนำโชคก็จะเป็น 1 นะครับ 71 กับ 74 แล้วก็ 1 นะครับ ตัวเลขนำโชค ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราไปดูนะครับ ตัวงูนี่แอดมินก็จะมองว่าตามตำรานะครับ อันนี้เอาตามตำรานะ เขาจะบอกว่า 8 หรือ 5 นะครับ ตามตำรานะครับ 8 หรือ 5 ส่วนกระจงเนี่ย 7 หรือ 1 นะครับ ส่วนข้าวโพดก็ 4 ฝักก็น่าจะตรงตัวนะครับ ก็คือ 4 นะครับ ก็คือ 4 4 ฝักก็คือ 4 นะครับ แต่ถ้าดูตรงลายเซ็นข้างล่างตัวกระจงลงมาเนี่ยเหมือนจะเป็น 6 5 นะครับ เหมือนจะเป็น 6 5 ก่อนที่จะเป็นลายเซ็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวเลขเนี่ยแอดมินมองว่าเลข 5 ในชัดที่สุดนะครับ นอกนั้นก็จะมองเป็น 4 9 7 7 นะครับ ก็จัดชุดก็จะเป็น 4 5 9 4 9 5 อยู่ดีนะครับ หรือว่า 4 9 7 5 9 7 นะครับ 4 9 7 5 9 7 หรือ 977 นะครับ 577 977 นะครับ ก็น่าจะชัดเจนอยู่นะครับ ใครชอบชุดไหนอย่างไรนะครับ เอาไปลุ้นดูนะครับสำหรับเรื่องราวของปริศนากุมารสร้างบุญนะครับ ก็บ่อยครั้งที่ให้โชคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองลุ้นกันดูนะครับ ว่างวดนี้จะมาให้โชคหรือเปล่านะครับ ไปดูเลขดังนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะยังไม่ได้ดูนะครับ 3 ตัวของแอตเตอร์นะครับ ปล่อยออกมานะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เมื่อคืนวันก่อนนะ ไม่ใช่วันที่ผ่านมา 316 นะครับ 316 คือ 3 ตัวหางเดียวนะครับ 3 ตัวหางเดียวคือ 316 นะครับ ส่วนชุด อันนี้คือ เลข ของอาจารย์เคนะครับงวดที่แล้ว816นะครับ861วันนี้ได้129นะครับ129 729นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ใครชอบเป็น129ก็จัด129ใครชอบ729ก็729นะครับ เพราะว่าตัวเลขก็ น่าจะชัดอยู่พอสมควรนะครับน่าจะชัดอยู่พอสมควรนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนเลขชุดนี้เป็นเลขของ เพชรก้านะครับเพชรก้ากุมารเพชรก้านะครับ เป็นเลข ที่จับปิงปองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเลขของเลขธูปเลขปู่ของแม่น้ำหนึ่งนะครับก็จะเป็น175นะครับ175นะครับใครเห็นเป็นอะไรก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือ175นะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับบ่ายวันนี้ครับสวัสดีครับ